สวัสดีครับทุกคนครับผม เดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคน ไปแม่ฮ่องสอนกันนะครับเดี๋ยวเราดูว่า จากแม่สะเรียงไปแม่ฮ่องสอนนะครับผม เราจะมี ถนนสวยๆนะครับจุดชมวิวสวยๆที่ไหนบ้างนะครับ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปนะครับไปลุยด้วยกันนะครับ เส้นทางแม่สะเรียงแม่ฮ่องสอนนะครับ ตอนนี้ก็เลย ค่ายเทพสิงห์นะครับทุกคนถนนที่นี่สวยมากนะครับระหว่างทางก็ เป็นต้นสักนะฮะ ขึ้นเรียงรายอยู่ตามถนนนะครับ ตอนนี้ก็ ช่วงหน้าฝนนะครับทุกคนนะฮะ ก็จะมีป่าที่แบบ เขียวมากนะครับดูสบายตาสวยงามมาก เราไปกันยาวๆครับผม ที่นี่นะครับทุกคนครับทุ่งรวงทองนะครับตอนนี้เรามาถึงอยู่ที่ทุ่งรวงทองนะครับตอนนี้ฝนตกหนักนะครับ การเดินทางก็จะช้านิดนึงเราต้องขับรถด้วยความระมัดระวังนะครับ ฝนตกถนนลื่นนะครับ แต่ว่าข้างหน้านั้นทางถนนฟ้าเริ่มเปิดแล้วนะครับผม ทีนี้ฝนตกหนักเลยครับทุกคนครับผมมองแทบไม่เห็นทางเลยนะครับนี่ โอ้หนักจริงๆครับผม นี่ก็ขับเร็วไม่ได้นะครับต้องขับช้าๆนะครับ ฝนตกหนักมาก ก็ไม่ได้รีบนะครับเราก็ค่อยไปกันนะครับผมฝนตกหนักก็ดีไปอย่างครับผมจะได้ล้างรถนะฮะ รถจะได้สะอาดนะครับเพราะว่าไม่ได้ล้างล้างรถมาหลายวันแล้วนะครับ เราก็ล้างรถไปในตัวเลยนะทุกคน ก็จะเป็นจุดแวะพักอีกจุดหนึ่งนะครับทุกคนที่อำเภอแม่ลาน้อยนะครับนี่ศูนย์โอท็อปนะครับโอท็อปเซ็นเตอร์นะครับ ตรงนี้ก็จะมีร้านกาแฟด้วยนะครับผมนี่ coffee ชมวิว นะครับ นี่ครับ มีสวนสวยงามนะครับ มีจุดให้ถ่ายรูปนะครับทุกคนนะฮะ นี่ครับจุดถ่ายรูปสวยๆกับดอกไม้นะครับตรงนี้ นี่ ที่นี่แม่ลาน้อย นี่นะ สวยงามนะครับ นี่ก็แวะกันได้นะครับผม ตรงนี้ก็จะมีจุดถ่ายรูปสวยๆนะครับทุกคนนะฮะนี่นะ ที่นี่แม่ลาน้อยนะครับผม นี่นะ ก็มีจุดชมวิวให้ดูนะครับผม วิวแม่ลาน้อยนะครับ ก็ ก็มาตรงนี้ก็แวะกันได้นะครับแวะพักเข้าห้องน้ำกินกาแฟนะครับ ทุกคนครับตอนนี้เราก็มาแวะจอดกันนะครับที่ จุดชมวิวแม่ลาหลวงครับผม นะฮะ ก่อนที่เราจะเดินทางไป แม่ฮ่องสอนกันต่อนะครับ เรามาพักชมวิวตรงนี้ก่อนนะครับผม กับวิวสวยๆตรงนี้นะครับข้างล่างก็จะเป็นไร่นะครับผมที่ปลูกข้าวโพดนะครับถั่วเหลืองนะครับผม นี่ ตอนนี้เราจะมา พักกันตรงนี้นะครับแล้วก็สั่งกับข้าวกินกันนะครับก่อนที่เราจะเดินทางกันต่อนะครับผม นี่ครับกับวิวสวยๆตรงนี้ครับผมที่นั่งห้อยขาด้วยนะครับ
วันนี้น้ำซุปมันเพิ่งหมดเมื่อกี้นี่
อากาศดีๆนะครับนี่สั่งกะเพราหมูไข่ดาวนะครับทุกคน หิวข้าวครับตอนนี้ ก็ง่ายๆไปก่อนนะครับ นี่เราจะนั่งตรงนี้นะครับผมกับวิวสวยๆนะครับ
วันนี้ก๋วยเตี๋ยวขายดี
อ๋อหมดแล้วใช่ไหมครับ
ครับก๋วยเตี๋ยวน้ำซุปหมดเลย
ครับอ๋อ กับข้าวเราได้แล้วนะครับผมทุกคน นี่นะ กะเพราน่ากินมากนี่ดูครับโอ้โหกะเพราที่นี่นะฮะ จุดชมวิวแม่ลาหลวงนะครับที่นี่นะฮะก็มีร้านกาแฟนะครับแล้วก็อาหารตามสั่งก๋วยเตี๋ยวหมดนะครับเมื่อกี้สั่งไปหมดนะฮะ ก็เลยสั่ง อ่า กะเพราแทนนะครับ กลิ่นหอมมาก ต้องชิมก่อนว่ารสชาติเป็นไงฮะต้องชิม เฉพาะกะเพราก่อนนะครับ อืม รสชาติถึงมาก เผ็ดนิดหน่อยนะครับแต่อร่อยมาก อืม กินข้าวครับกับ วิวสวยๆตรงนี้นะครับทุกคน เดี๋ยวกินข้าวเสร็จเราจะเดินทางกันต่อนะครับ บ้านหนองแห้งนะครับทุกคนตรงนี้นะฮะ ก็จะมี ลานวิวกาแฟสดนะครับซ้ายมือนี้นะครับผม ลานวิวกาแฟสดถ้าคนที่มาก็สามารถ พักแวะได้นะครับผม แวะกินกาแฟนะพักผ่อนเข้าห้องน้ำนะครับผม หนองแห้งตรงนี้ก็จะมี น้ำพุร้อนนะครับผม น้ำพุร้อนหนองแห้งหนองแห้งนะครับ สามารถที่จะมาแช่เท้าอาบน้ำได้นะครับผมนี่นะครับ เลี้ยวขวาไปสามกิโลนะครับผม น้ำพุร้อน บ้านหนองแห้งนะครับ นี่ก็จะเป็นบ้านเมืองปอนนะฮะทุกคน ตรงนี้ก็มีเป็นหมู่บ้านมีเอกลักษณ์หมู่บ้านหนึ่งนะครับ ในหมู่บ้านนะครับก็สามารถเที่ยวชมได้นะครับผมคือขับถ่ายรูปเก๋ๆแบบนี้นะครับ แล้วก็มีวัดเมืองปอนนะครับผมที่มีความสวยงาม นะครับตอนนี้ก็แม่ฮ่องสอนนี่ประมาณแปดสิบกิโลเมตรครับแล้วก็ขุนยวมสิบสามกิโลเมตร เดี๋ยวสักแป๊บนึงเราจะจอดที่จุดชมวิวนะฮะ เมืองปอนนะครับมามาดูธรรมชาติที่ นี่กันว่ามันจะเป็นเช่นไรนะฮะ แต่หมู่บ้านที่ผมชอบมากนะครับ คือทุกคนที่นี่ก็ใช้ชีวิตเรียบง่าย สะอาดนะครับผมสวยงาม ตรงนี้เราจะขึ้นดอยก่อนนะครับ ดอยแล้วเราจะ แวะจอดพักกันสักแป๊บนึงนะครับ เราจะคลายเส้นกันนะครับเวลาขับรถนานๆนานๆนะครับ จะได้ยืดเส้นยืดสายนะครับ ที่เราขับนานมันจะมันจะเมื่อยคอนะครับ เมื่อยแขนเมื่อยขานะครับ เราเจอรถบรรทุกนะครับทุกคน นี่เราจะจอดกันตรงนี้สักแป๊บหนึ่งนะครับทุกคนนะ เราจะยืดเส้นยืดสายกันตรงนี้นะครับ จุดชมวิวเมืองปอนนะครับทุกคนนี่นะครับตำบลเมืองปอนนะครับ มาดูวิวกันตรงนี้ดูธรรมชาติตรงนี้นะครับ พักสายตานะครับ เหมือนยืดเส้นยืดสายนะครับทุกคนนี่นะฮะ ข้างล่างจะเป็นโรงเรียนเมืองปอนนะครับ ตรงนี้มองไปทางไหนก็ เขียวไปหมดนะครับ หน้าฝน ใครได้เดินทางไปแม่ฮ่องสอนก็แวะได้นะครับผมยืดเส้นยืดสายนะครับตรงนี้ห้องน้ำก็มีนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ อำเภอขุนยวมครับทุกคน ท่านที่มา คนที่มาแม่ฮ่องสอนนะครับ ขวามือนี่จะเป็นปั๊มน้ำมันนะครับผมปตทนะมีเซเว่นอีเลฟเว่นนะครับอยากพักเข้าห้องน้ำนะครับหรือว่าซื้ออะไรกิน หาแก้ง่วงก็ ที่ปั๊มตรงนี้ได้เลยนะครับผม แต่ว่าที่จอดรถจะแคบนิดนึงนะครับตรงนี้นะครับ ก็ขุนยวมนะครับ ก็มีสถานที่ท่องเที่ยวก็คือ ทุ่งบัวตองดอยแม่อูคอนะครับที่ขึ้นชื่อของ อำเภอขุนยวมนะครับ แล้วก็น้ำตกแม่สุรินทร์นะครับผม วัดก็จะมีวัดต่อแพนะครับที่ สวยงามนะครับผม แล้วก็จะมีอนุสรณ์สถานนะครับมิตรภาพไทยญี่ปุ่นนะครับทุกคนนะเป็นอนุสรณ์สถานก็ได้บอกเล่าเรื่องราวนะครับ เกี่ยวกับทหารญี่ปุ่นนะครับ คนที่มาก็สามารถสามารถแวะได้นะครับผม อันนี้คือ บรรยากาศนะครับ ถนนนะฮะที่อำเภอขุนยวมนะครับทุกคนนะ เป็นอำเภอเล็กๆนะครับผม ทุกคนครับตรงนี้จะเป็นสวนรุกขชาติแม่สุรินทร์นะครับผม นี่นะครับ ธรรมชาตินะครับเราจะเข้าตรงนี้เพื่อ มาเข้าห้องน้ำนะครับทุกคน ที่นี่จะเป็นสวนรุกขชาตินะครับ แม่สุรินทร์ทุกคนนะฮะ เมื่อจะมีห้องน้ำนะครับให้เข้านะครับ สำหรับคนที่ อยากจะแวะเข้าห้องน้ำนะครับจะเลยขุนยวมมานิดนึงนะครับ ถ้าเผื่อใครบางคนไม่อยากแวะเข้าปั๊มนะครับเพราะว่าปั๊มนั้น อ่า ที่จอดรถแคบนะครับบางทีไม่มีที่จอดรถนะครับ ก็สามารถมาเข้าห้องน้ำตรงนี้ได้นะครับ นี่นะ อยู่ข้างถนนเลยนะครับผม ยินดีต้อนรับสู่จังหวัดแม่ฮ่องสอน ก่อนถึงแม่ฮ่องสอนนะครับก็จะมีจุดแวะพักอีกจุดหนึ่งนะครับ จุดชมวิวผาบ่องครับทุกคน ตรงนี้ก็จะมีความสวยงามอีกที่หนึ่งนะครับที่คน มาพักกันนะครับ ก็แวะชมวิวนะครับ หรือไม่ก็ซื้อของที่ระลึกนะครับเพราะข้างในก็มีของที่ระลึกนะครับเข้าห้องน้ำนะครับ ตรงนี้ก็เป็นสถานที่ผมชอบอีกที่หนึ่งนะครับ โดยเฉพาะตอนเช้าๆจะสวยมากนะครับตรงนี้นะครับ จะมีหมอกขึ้นเดี๋ยวเราจอดรถกันตรงนี้แล้วก็เราจะเข้าไปดูข้างในกันนะครับ ตรงนี้นะครับทุกคนนะฮะ นี่นะครับ จุดชมวิวผาบ่องนะครับ ก่อนถึงแม่ฮ่องสอนนะฮะ ตรงนี้ก็แวะพักกันได้นะครับ ตรงนี้จะเป็นร้านกาแฟนะครับผม นี่ มีป้ายด้วยนะครับที่พักอวกนะครับนี่สวยมากนะครับ ที่นี่ พิชิต หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสี่ หก หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสี่ โค้งนะครับ ตรงนี้ที่พักอวก นี่ วิวตรงนี้สวยมากๆนะครับ ก็แวะพักกันได้นะครับตรงนี้นะครับผม นี่ ข้างล่างก็จะเห็นฝายกันน้ำด้วยนะครับ ตรงนี้เป็นช่องเลยนะครับผมเหมือนเป็นหุบนะครับ จุดชมวิวผาบ่อง กับหน้าฝนตรงนี้นะครับ นี่นะฮะ เป็นความสวยงามระหว่างทางนะครับ แล้วเราก็มาถึงแม่ฮ่องสอนครับทุกคน ตอนนี้เราอยู่กันที่พระธาตุดอยกองมูนะครับเราจะมาดูวิว บรรยากาศยามเย็นนะครับที่ วัดพระธาตุดอยกองมูครับผมทุกคนนี่เรามาถึงกันตรงนี้นะครับ นี่ดูวิวกันครับ ตอนนี้พระอาทิตย์ใกล้ตกแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนขึ้นไปข้างบนกันนะครับ บันไดนะครับ หมาน้อย นี่นะครับบันไดตรงนี้จะมีแปดสิบสี่ขั้นนะครับ เราจอดรถไว้ด้านล่างนะครับ เราจะขึ้นมาดูวิวยามเย็นนะครับ หลังจากที่เราขับรถจากแม่สะเรียง ก็ได้มาถึง วัดพระธาตุดอยกองมูนะครับ นี่เราดู เราขึ้นไปตรงนี้นะครับทุกคน เดี๋ยวเรามาดูข้างหลังกันครับว่า จะเป็นยังไงนะฮะ ว้าวทุกคน สวยงามมากๆเลยครับนี่ฮะ วิวที่ วัดพระธาตุดอยกองมูยามเย็นนะฮะ นี่ครับ สวยงามจริงๆครับผม วัดพระธาตุดอยกองมูครับทุกคน นี่ครับ วัดคู่บ้านคู่เมือง ของชาวแม่ฮ่องสอนนะครับ มีสิงห์นะฮะสองตัวนะครับ มองลงไปยัง เมืองแม่ฮ่องสอนนะครับทุกคน นะ ข้างล่างก็จะมีเป็นสนามบินนะครับสนามบินเมืองแม่ฮ่องสอน นี่ครับผมเมืองสามหมอก นี่ก็เป็นป้ายนะครับผมขุนยวมหกสิบเจ็ดกิโลเมตรแม่ลาน้อย แล้วก็เชียงใหม่นะครับ นี่ก็มาถ่ายรูปกันได้นะครับตรงนี้นะฮะ ตรงนี้ก็เป็นร้านกาแฟนะครับตอนนี้ปิดแล้วนะครับตอนเย็น นี่ครับ กาแฟชมเมือง สวยงามมากๆครับทุกคน นี่นะฮะบรรยากาศยามเย็น ที่แม่ฮ่องสอนแห่งนี้นะครับ นะ ครับผมขอบคุณที่ติดตามชมนะครับคอนพาแอ่วนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับคลิปนี้ที่ทำขึ้นก็ อยากจะให้ทุกคนนะครับ ได้รู้ จุดพักนะครับ จากแม่สะเรียงนะครับมาถึงแม่ฮ่องสอนว่าเราสามารถแวะพักได้ที่ไหนนะครับ นะฮะ ตอนเรามาถึงแม่ฮ่องสอนก็ตรงนี้ก็พลาดไม่ได้นะครับ คือวัดพระธาตุดอยกองมูนะครับทุกคนที่มาถึงก็ ต้องมากันนะครับ เป็นวัดคู่บ้านคู่เมืองของชาวแม่ฮ่องสอน ถ้าคนที่มาแต่ยังไม่ได้ขึ้นมาที่วัดพระธาตุแสดงว่ายังมาไม่ถึงนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วเจอกัน อี พี ต่อไปครับผม